ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตใหม่อีกวันหนึ่งที่พระเจ้าทรงประทานชีวิตให้กับเราที่พระเจ้าจะทรงประทับอยู่ท่ามกลางชีวิตของเราเมื่อเราสัตย์ซื่อแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าตลอดไปจนกว่าชีวิตของเราจะไปอยู่สวรรค์ ในโลกนี้เราก็ต้องการที่จะใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าเราต้องการการปกป้องเราต้องการสวัสดิภาพสวัสดิการที่มาจากพระเจ้าเราจึงเรียนรู้ในการที่จะนมัสการพระเจ้าตลอดชีวิตของเราให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
สดุดีบทที่ 22 ข้อที่ 3 ถึงอย่างไรพระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ผู้ประทับเหนือคำสรรเสริญของคนอิสราเอล วิวรณ์บทที่ 4 ข้อที่ 10 ถึงข้อที่ 11 ผู้อาวุโสทั้ง 24 ท่านก็ทรุดตัวลงเฉพาะพระพักตร์พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่ง และนมัสการพระองค์ผู้ทรงพระชนม์อยู่ตลอดไปเป็นนิจ และถอดมงกุฎออกวางตรงหน้าพระที่นั่งร้องว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับพระสิริ พระเกียรติและฤทธานุภาพ เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่ง และสรรพสิ่งก็ดำรงอยู่ และถูกสร้างขึ้นตามพระประสงค์ของพระองค์ ยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 8 เพราะฉะนั้นพวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้า จงต่อสู้กับมาร แล้วมันจะหนีท่านไป พวกท่านจงเข้าใกล้พระเจ้า และพระองค์จะเสด็จเข้ามาใกล้ท่าน พวกคนบาปเอ๋ย จงชำระมือให้สะอาด คนสองใจ จงชำระใจให้บริสุทธิ์ สดุดีบทที่ 34 ข้อที่ 1 ข้าพเจ้าจะถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ตลอดไป คำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปากข้าพเจ้าเสมอ สดุดีบทที่ 84 ข้อที่ 4 ผู้ที่อาศัยอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ก็เป็นสุข พวกเขาสรรเสริญพระองค์เสมอ สดุดีบทที่ 104 ข้อที่ 33 ข้ามีชีวิตอยู่ตราบใด ข้าจะร้องเพลงถวายพระยาเวห์ ขณะข้ายังเป็นอยู่ ข้าจะร้องเพลงสดุดีถวายพระเจ้าของข้า วิวรณ์บทที่ 4 ข้อที่ 8 สิ่งมีชีวิตทั้งสี่นั้น แต่ละตนมีปีก6ปีก และมีตาอยู่รอบๆ และข้างในเต็มไปหมด และพวกเขาร้องตลอดวันตลอดคืนไม่หยุดเลยว่า บริสุทธิ์ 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 องค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ผู้ทรงเคยเป็นอยู่ ผู้ทรงเป็นอยู่ และผู้ที่จะเสด็จมา 1 พงศาวดารบทที่ 23 ข้อที่ 30 และทุกๆเช้า เขาจะต้องยืนขอบพระคุณและสรรเสริญแด่พระยาเวห์ และเวลาเย็นก็เช่นเดียวกัน สดุดีบทที่ 57 ข้อที่ 7 ข้าแต่พระเจ้า ใจของข้าพระองค์มั่นคง ข้าพระองค์จะร้องเพลง ข้าพระองค์จะเล่นดนตรีสดุดี เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 20 จงขอบพระคุณพระเจ้า คือพระบิดาอยู่เสมอ สำหรับทุกสิ่งอย่างในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราครับ
ค่ะขอบคุณมากคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าวันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะเป็นไทเพราะการสรรเสริญเราก็ทราบดีว่าการนมัสการพระเจ้าเป็นอาวุธที่ไม่ธรรมดาสำหรับประชากรของพระเจ้าชนชาติอิสราเอลก็ดีคริสเตียนก็ดีซึ่งเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะต้องให้ความสำคัญกับการนมัสการถ้าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับการนมัสการสถานการณ์ร้ายมันก็จะร้ายอยู่นะถ้าเรานมัสการพระเจ้าแบบสัตย์ซื่อแล้วก็แบบเอาจริงเอาจังด้วยใจด้วยหัวใจที่รักพระเจ้าร้อนรนกระตือรือร้นสามารถที่จะขับวิญญาณชั่วที่มันขัดขวางหรือว่าโจมตีเราได้ทำลายกิจการงานของมารซาตานได้และทำลายสถานการณ์ที่ ร้ายๆหรือปัญหาที่ประเดประดังเข้ามาในชีวิตของท่านได้เลยเพราะว่าใน2พงศาวดารบทที่20ก็บอกกับเราชัดเจนนะคะเมื่อกษัตริย์เยโฮชาฟัตและพลไพร่ของท่านได้รวมพลังกันท่านได้รวบรวมประชากรทั้งหญิงชายเด็กและผู้ใหญ่เข้าประจำการแล้วก็ก้มกราบนมัสการพระเจ้านะฮะทำให้สงครามในประเทศของท่านในชีวิตของท่านซาตานเนี่ยเหล่าศัตรูที่มาต่อต้านแล้วก็ต่อสู้ประเทศยูดาห์ตกใจชะงนงงนะคะ แล้วก็พลาดจนกองทัพเหล่านั้นเป็นบ้าไปต่อสู้กันและกันแทนที่จะต่อสู้กับยูดาห์นะคะ มารซาตานจะต่อสู้กันเองมารซาตานจะหนีเราไปมารซาตานจะงงงวยมารซาตานจะเหมือนชื่ออาณาจักรของพวกมันนั่นแหละก็คืออาณาจักรแห่งความมืดมันจะมืดตึ๊บไปเลยมันจะมึนงงเพราะฉะนั้นสั่งให้มารซาตานตาบอดก็ได้สั่งให้มารซาตานเนี่ยหูหนวกเป็นใบ้แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นี่คือฤทธิ์เดชในการสรรเสริญเพราะฉะนั้นเราอย่าทิ้งการสรรเสริญนะคะยอดเยี่ยมมากลองดูลองเต็มที่กับการนมัสการแล้วก็ไม่ใช่ว่าขึ้นขึ้นลงลงนะคะต้องนมัสการตลอดไปแล้วก็อย่างต่อเนื่อง สถานที่ที่พระเจ้าประทับอยู่ก็คือเต็มไปด้วยการสรรเสริญ นะในโลกนี้ถ้าเราต้องการการประทับอยู่ของพระเจ้าเราต้องนมัสการเราต้องสรรเสริญพระเจ้านะมีชีวิตรักในการสรรเสริญพระเจ้าเรื่อยไป แล้วก็สัตย์ซื่อในวันสะบาโตซึ่งเป็นสถานที่ในโลกนี้ที่พระเจ้าเรียกรวมพลังกันในการนมัสการ สมัยเมื่อก่อนเราก็เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษของเราจะมีเต็นท์นัดพบจะมีธรรมศาลาจะมีพระนิเวศของพระเจ้าประกอบกิจฝ่ายวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีฤทธิ์เดชและฤทธานุภาพก็คือแซ่ซองสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าชอบพระทัยพระเจ้าต้องการให้กษัตริย์ดาวิดสร้างพระนิเวศเพื่ออะไรก็เพื่อการสรรเสริญพระเจ้าสำหรับชีวิตของคริสเตียนเราขาดพระนิเวศของพระเจ้าไม่ได้แม้ว่าเราจะบอกว่าเราเป็นคริสเตียนเป็นที่ประทับเป็นคริสตจักรเป็นพระนิเวศของพระเจ้าเป็นตัวตนเป็นบุคคลก็จริงแต่ว่าการที่เราจะใช้เวลาร่วมพลังกันหรือเขาเรียกว่าครอบครัวฝ่ายวิญญาณก็คือคริสตจักรเราจำเป็นจะต้องใส่ใจสนใจตลอดวันเวลาที่พระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้คริสตจักรเป็นตัวแทนของพระเจ้าคริสตจักรเป็นศูนย์บัญชาการงานของพระเจ้าคริสตจักรเป็นที่ประทับของพระเจ้าคริสตจักรเป็นที่รวมพล เป็นที่ที่เราจะใช้เวลาเสริมสร้างซึ่งกันและกันถ้าเรานะคะบอกว่าเราเป็นคริสเตียนเราต้องเป็นคนใส่ใจสนใจการประทับอยู่ของพระเจ้าการมาโบสถ์การมานมัสการพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้อนุญาตให้มีคริสตจักรให้มีคริสตจักรท้องถิ่นคริสตจักรสากลแล้วก็คริสตจักรคือตัวบุคคลที่เชื่อพระเจ้าเราให้ความสำคัญทั้งหมดทุกสิ่งที่มาจากพระเจ้าก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปสิ่งที่พระเจ้าให้กับโลกนี้เราต้องใส่ใจสนใจด้วย ถ้าเราไม่ได้สนใจการงานของพระเจ้าไม่ได้สนใจพระราชกิจของพระเจ้าไม่ได้ใส่ใจสนใจการนมัสการหรือไม่ได้สนใจคริสตจักรของพระเจ้าเป็นสิ่งที่เรากำลังละเลยสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราพระเจ้าบอกกับเราให้เราเนี่ยปลุกใจกันและกันอย่าขาดการประชุมนะคะพระคำของพระเจ้าตอนนี้ก็มีด้วยที่เราทราบดีหนังสือฮีบรูบทที่10ข้อที่24 25มาสรรเสริญพระเจ้าอย่าให้เราขาดประชุมเพราะว่าสำคัญเพราะว่าเป็นวันมีนัดเป็นวันที่พระเจ้าให้เราทั้งหลายใส่ใจสนใจที่จะมานมัสการพระเจ้าเป็นที่นัดพบกับพระเจ้าพระเจ้านัดกับเราเราให้ความสำคัญกับผู้ที่นัดเราก็คือพระเจ้าพระเจ้าเป็นเจ้าของโลกนะคะไม่ใช่คนในโลกนี้บุคคลสำคัญในโลกนี้นัดเราเรายังกุลีกูจอยังให้เกียรติกระตือรือร้นยังใส่ใจสนใจยังตื่นเต้นที่จะไปยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด เรามีนัดกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเราต้องให้เกียรติเราต้องให้ความสำคัญเราต้องเคารพเราต้องสัตย์ซื่อเราต้องเป็นคนที่จะใส่ใจสนใจพระดำรัสของพระเจ้าอย่าเยาะเย้ยดูถูกดูแคลนอย่าตีราคาต่ำนะคะหนังสือฮีบรูบทที่10ข้อที่ 24 25 ปลุกใจกันและกัน ให้มานมัสการพระเจ้าไม่ใช่เราเลือกนมัสการพระเจ้าบ้านใครบ้านมันไม่มีการเสริมสร้างและเราก็จะอยู่ไม่ได้นานด้วยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าขาดการสามัคคีธรรมเราไม่ได้เสริมสร้างผ่านคริสตจักรเราไม่ได้เติบโตแน่นอนเห็นไหมเราไปประกาศคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าพอประกาศปุ๊บเชื่อไหมเชื่ออยู่ <laughs> แต่ไม่เคยเชื่อไปสักทีไม่เคยมาโบสถ์สักทีก็ในที่สุดความเชื่อของเขาก็อับปางอีกผู้หนึ่งก็คือมารซาตานมาขัดขวางแล้วก็มารบกวนก็ให้เราระมัดระวังคนที่มาโบสถ์มาแล้วก็ยังต้องระมัดระวังที่มารซาตานจะส่งสิ่งนั้นสิ่งนี้มารบกวนเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์เราบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องโทรศัพท์บ้างเสียงโทรศัพท์บ้างหรืออะไรสารพัดหรือเนื้อหนังเราบ้างนะฮะหรือสิ่งต่างๆถึงยังไงก็แล้วแต่ให้เราต่อสู้ที่จะมาเพื่อเราจะรับพระพรเพื่อเราแยกตัวของเราว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า ว่าเราเป็นของพระเจ้าเราจึงมีบ้านของเราบ้านของเราก็คือคริสตจักรครอบครัวฝ่ายวิญญาณนั่นเองอย่าลืมนะคะเรื่องนี้สำคัญเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาที่ประทับของพระเจ้าเราก็จะมามีจุดประสงค์ในการมาด้วยความเชื่อมาด้วยความถ่อมใจมาด้วยความรักมาด้วยท่าทีที่ตื่นเต้นในการนมัสการพระเจ้าพระเจ้าทรงประทับอยู่และเราก็นมัสการพระเจ้าทำให้ทูตสวรรค์ของพระเจ้าเนี่ยมาที่จะถวายคำสรรเสริญแซ่สองทูตสวรรค์ก็จะชอบมากนี่คือบรรยากาศการนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรเป็นบรรยากาศที่เราเฉลิมฉลองเป็นบรรยากาศที่เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับคำสรรเสริญพระเกียรติและก็ฤทธิเดชมาจากพระเจ้าพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหมดการมาสรรเสริญพระเจ้าเป็นการที่เรารู้จักบุญคุณพระเจ้า รู้จักตอบสนองพระกรุณาหรือพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงสร้างสิ่งสารพัดให้กับเราในหนังสือวิวรณ์บทที่4ข้อ10ข้อ11นะพระเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางการสรรเสริญทั้งในสวรรค์และในจักรวาลพระเจ้าประทับอยู่เหนือคำสรรเสริญของประชากรของพระเจ้าในสดุดีบทที่22ข้อ3ถึงแม้ว่าพระเจ้าจะสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งแต่พระเจ้าก็มีที่ที่พระเจ้าจะพระเมตตาหรือว่าที่ประทับของพระเจ้าก็คือคริสตจักรพระเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่งก็ไม่ใช่ว่าพระเจ้าเนี่ยจะไม่ได้ใส่ใจสนใจพระนิเวศมีแห่งหนึ่งที่พระเจ้าเลือกสรรไว้ก็คือคริสตจักรมีการยกย่องสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าด้วยเสียงโห่ร้องด้วยความจริงใจที่นั่นพระเจ้าจะประทับอยู่ด้วยฤทธิเดชและพระคุณและก็พระเมตตาที่ที่ประทับของพระเจ้ามีคนนมัสการมีคนรักพระเจ้ามารวมตัวกันที่นั่นพระองค์จะทรงสำแดงพระองค์ นี่คือความรักและความช่วยเหลือและฤทธานุภาพสำหรับพระเจ้าเองจะมาปรากฏหรือสำแดงพระองค์ท่ามกลางบรรยากาศการนมัสการซาตานและพรรคพวกของมันจะถอยไปซาตานจะทำการไม่ได้ถ้ามีการสรรเสริญยกย่องใครที่เจ็บป่วยข่าวดีท่านต้องมานมัสการพระเจ้าให้ได้เพราะว่าที่ใดที่มีการนมัสการพระเจ้ารวมพลังกันฤทธิเดชพระองค์จะปรากฏพระองค์จะสำแดงพระองค์พระองค์จะรักษาโรคฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำลายกิจการความเสื่อมถอยเสื่อมทรามทำลายวิญญาณชั่วทำลายปัญหาทำลายโรคภัยไข้เจ็บมารซาตานแทรกแซงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบชีวิตของเราว่าเราขาดนมัสการเนี่ยเราขาดพระพรบางคนร้องไห้เลยนะคะที่เขาไม่ได้มาโบสถ์มารซาตานขัดขวางหรือการที่เราจะได้นมัสการพระเจ้าเต็มที่ก็คือการที่เราตั้งอกตั้งใจมาด้วยใจมาด้วยความเชื่อมาด้วยรักพระเจ้านะเราก็จะรับพระพรจริงๆพระพรผ่านการนมัสการเนี่ยไม่ธรรมดาคนที่ไม่อยากมานมัสการพระเจ้าเราต้องตรวจสอบว่าเรารักพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน เราถูกขัดขวางไหมหรือมารซาตานโกหกหลอกลวงอะไรเราหรือเปล่าถ้าไม่สำคัญพระเจ้าไม่อนุญาตให้มีคริสตจักรคริสตจักรเป็นสัญลักษณ์ของพลภัยของพระเจ้าครอบครัวฝ่ายวิญญาณอิสราเอลเมื่อเขาเบื่อหน่ายคริสตจักรเบื่อหน่ายพระนิเวศไม่ใส่ใจสนใจพระนิเวศเราก็สนใจแต่เรื่องอย่างอื่นให้ความสำคัญกับอย่างอื่นไปไหนมาไหนก็ไปได้แต่ว่าพอมาโบสถ์นะเราอ่อนเพลียเสียแรงนั่นคือเรากำลังถูกมารซาตานโจมตีนะคะอิสราเอลถ้าเขามีบรรยากาศรักพระเจ้าเมื่อไหร่ประเทศชาติบ้านเมืองเขาก็สงบสุขก็อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนกษัตริย์ยูดาห์ใน2พงศาวดารบทที่20พอนมัสการศัตรูก็พ่ายแพ้หลังจากนั้นเขาก็สงบสงครามได้มีสันติสุขได้เพราะฉะนั้นใครที่วุ่นวะวุ่นวายเดือดร้อนทุรนทุรายปัญหาสารพัดสารเพใช้เวลานมัสการพระเจ้าดูลองดูไม่ได้เสียหายนะมีแต่เพิ่มพูนแล้วก็เพิ่มกำไรแล้วก็มีแต่การช่วยกู้ช่วยเหลืออย่าเบื่อหน่ายการนมัสการถ้าเราเบื่อหน่ายการนมัสการให้เราขับผีออก มารซาตานกำลังรบกวนท่านมารซาตานกำลังไล่ล่ามารซาตานต้องการขัดขวางการนมัสการเพราะมันรู้ว่าเมื่อเรานมัสการพระเจ้าได้เมื่อเรามารวมพลกันได้เมื่อเรามาเฉลิมฉลองกันได้ มารซาตานมันไม่มีที่ซุกมันต้องถอยไป ซาตานจะทำงานไม่ได้ถ้ามีการสรรเสริญพระเจ้าหลายคนก็รู้แล้วว่ามีพลังอำนาจมากมายจากการสรรเสริญจากการที่เราได้มาเฉลิมฉลองทั้งส่วนตัวทั้งส่วนรวมนะ ส่วนตัวก็เป็นสิ่งที่ดีส่วนรวมเนี่ยให้เรารู้ว่าเรานะคะมีครอบครัวมีการเสริมสร้างเขาเรียกว่ามีการเชื่อมต่อเหมือนไฟถ้าเรามีถ่านก้อนเดียวมันก็จะดับมีแต่เราสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็บรรยากาศรอบๆเราก็ไม่มีการเสริมสร้างหรือสามัคคีธรรมหรือได้รับการหนุนจิตชูใจซึ่งจะมีบรรยากาศโหมโรงเหมือนกับถ่านหลายๆก้อนมารวมตัวแล้วก็มีไฟไฟก็จะลุกโชติช่วงถ้าถ่านอยู่ก้อนเดียวอาจจะลุกอยู่เอาไปมาก็มอดแล้วก็ดับไปวันนี้ก็ขอให้เราที่จะรู้ว่านี่คือพลังแห่งการรวมพลังรวมพลมวลชนเราไม่ได้รวมมวลชนมาเพื่อที่จะต่อต้านรัฐบาลต่อต้านอำนาจอะไรเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่เรามาร่วมพลังกันสรรเสริญพระเจ้าทำให้ประเทศชาติเจริญทำให้คนเนี่ยพ้นจากมือมารพ้นจากอิทธิพลชั่วร้ายคนที่ไม่อยากนมัสการก็คือมารซาตานเนี่ยไล่ล่านะคะเราต้องอธิษฐานเผื่อคริสเตียนที่ไม่อยากมานมัสการเพราะมารซาตานกำลังกักเขาไว้ที่จะเล่นงานเขาเขาไม่รู้เขาคิดว่าการไม่ได้มาโบสถ์การไม่มานมัสการเขาเป็นไทเขาได้รับการปลดปล่อยเขามีอิสระจริงๆแล้วเขาถูกขัดขวางและมารซาตานจะเล่นงานเขาทีหลังเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับการนมัสการ นี่คือสาเหตุที่ซาตานทำงานต่อต้านเราไม่ได้เพราะว่าซาตานแพ้ต่อการสรรเสริญนั่นเองการสรรเสริญนั้นเป็นเหตุให้ซาตานเนี่ยอ่อนเปลี้ยเสียขาหรือว่าอ่อนเพลียพวกผีทั้งหลายก็พิศวงงงงวยจนทำอะไรไม่ได้นี่คือกรณีที่เราเห็นชัดเจนก็คือใน2พงศาวดารบทที่20กรณีสงครามของกษัตริย์เยโฮชาฟัสเพราะฉะนั้นเคล็ดลับแห่งความเชื่อที่ได้ชนะก็คือสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญแล้วก็อธิษฐานเพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้มาด้วยกันถ้าจะมีการอธิษฐานก็ขอให้เราที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าก่อนการที่เราจะอธิษฐานที่มีความเชื่อมีพลังมันเหมือนเรากินข้าวก็ต้องดื่มน้ำด้วยนั้นถ้าเราใส่ใจสนใจในเรื่องการอธิษฐานจะทำให้เราได้รับพระพรจะทำให้มารซาตานเนี่ยพ่ายแพ้ยับเยินนะยากอบบทที่4ข้อที่7ที่8การสรรเสริญสร้างบรรยากาศซึ่งพระเจ้าจะประทับอยู่ด้วยฤทธิเดชและพระกรุณาของพระเจ้าในชีวิตของท่านในคริสตจักรของท่านในเมืองของท่านมารซาตานมันจะทำงานไม่ได้ถ้ามีเสียงแห่งชัยชนะคือเสียงนมัสการคือเสียงเพลงแห่งการสรรเสริญที่มีการเจิมเพราะฉะนั้น การสรรเสริญเป็นโล่อันแข็งแรงที่สุดที่จะปกป้องกันรบกวนของมารซาตานที่มันส่งโน่นนี่มาโจมตีเราเมื่อเราสรรเสริญพระเจ้านะคะจะทำให้เราเข้มแข็งจะทำให้เราต่อต้านยุทธอุบายของพยามารได้และเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่ใหญ่ที่สุดในการขับไล่และเอาชนะศัตรูก็คือมารซาตานด้วยเหตุนี้เองนะคะการสรรเสริญจึงสำคัญมากๆในชีวิตของคริสเตียนเราจะไม่ละเลยเราจะไม่เพิกเฉยให้เรากระตือรือร้นในการมานมัสการพระเจ้ากระตือรือร้นเฝ้าเดี่ยวกระตือรือร้นเข้าเซลล์กระตือรือร้นกับพระราชกิจของพระเจ้าหรือกิจกรรมฝ่ายวิญญาณเราต้องเคลื่อนโดยมิติฝ่ายวิญญาณเพราะเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณการเป็นคริสเตียนคือบ่งบอกชี้ชัดว่าเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณเราเป็นคนที่เหนือธรรมชาติจนมารซาตานแตะต้องเราไม่ได้ให้เรารักการนมัสการจะทำให้เรามีสุขภาพดีด้วยจะทำให้เรามีพระพรนานาประการที่จะเข้ามาชนะทั้งบาปชนะทั้งผีชนะทั้งคำสาปแช่งเราก็รวยด้วยนะ รวยฝ่ายวิญญาณได้อันดับแรกและหลังจากนั้นเราก็จะมั่งคั่งพระเยซูยอมยากจนเพื่อเราจะมั่งมีเพราะว่าเรารักในการนมัสการพระเจ้าให้ชีวิตของเราสรรเสริญพระเจ้าเต็มที่และเต็มใจเต็มร้อยนะคะเพราะว่าการสรรเสริญจะนำชัยชนะมาสู่ชีวิตของท่านท่านเผชิญอะไรอยู่การสรรเสริญเป็นอาวุธที่จะทำให้ท่านมีชัยชนะเราจะไม่เพียงสรรเสริญพระเจ้าบางครั้งบางคราวหรือเพียงตอนที่เรามีปัญหาเท่านั้นแต่เราจะนมัสการพระเจ้าเรื่อยไปเหมือนสดุดีบทที่34ข้อที่1ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไปคำสรรเสริญพระองค์จะอยู่ที่ปากข้าพเจ้าเรื่อยไปก็ขอให้เราที่จะตัดสินใจนะคะระหว่างการบ่นเรื่อยไปกับการสรรเสริญพระเจ้าเรื่อยไปอันไหนจะเพิ่มพูนอันไหนจะเป็นประโยชน์อันไหนจะเป็นพระพรก็ให้ท่านเลือกเอาเองความสุขเป็นของบุคคลที่อาศัยอยู่ในพระนิเวศของพระองค์เขาร้องเพลงสรรเสริญพระองค์เสมอสดุดี84ข้อ4ข้ามีชีวิตอยู่ตราบใดข้าจะร้องเพลงสรรเสริญถวายแด่พระเจ้าและข้าจะเป็นอยู่ข้าจะร้องเพลงสดุดีถวายแด่พระเจ้าของข้าสดุดี104ข้อ33นะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็จะพูดเรื่องการสรรเสริญเรื่องการอธิษฐานหรือเรื่องของคริสตจักรมีบทบาทมีหน้าที่อะไร มีอำนาจได้อย่างไรชนะอุปสรรคปัญหาชนะผีได้อย่างไรประมาณนี้แหละนะ เรื่องคริสตจักรเรื่องใช้อาวุธเรื่องใช้ความเชื่อเรื่องมีความเชื่อเรื่องพลังแห่งการนมัสการมันเป็นอาวุธของคริสเตียนเป็นอาวุธที่ต่อต้านพยามารได้ถ้าเราทิ้งการนมัสการทิ้งการอธิษฐานเราแย่แล้วขอใช้คำนี้เพราะมารซาตานมันจะไล่ล่ามันจะทำลายคริสเตียนหลายคนไม่ควรจะตายก่อนเวลาก็มาตายเพราะว่าเราไม่นมัสการเราไม่เห็นคุณค่าการสรรเสริญเราสนใจแต่โลกนี้เราสนใจแต่ไปทำบาปเราสนใจแต่ไปทำสิ่งที่ไร้สาระเราสนใจแต่อะไรต่างๆนานาในโลกใบนี้ไม่ใส่ใจสนใจการนมัสการอย่าลืมสิคะเรามีศัตรูมารซาตานเนี่ยนะคะมันเป็นศัตรูตัวฉกาจสิ่งที่มารซาตานจะรบกวนไม่ได้ก็คือการสรรเสริญอย่าทิ้งการสรรเสริญบางคนเนี่ยกำลังป่วยอยู่ดีๆนะคะถ้าเราไม่ได้มานมัสการแค่อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะมารซาตานได้โอกาสไล่ล่าแล้วก็โจมตีเราเราขาดจากพระเจ้าไม่ได้การสรรเสริญพระเจ้าถือว่าสำคัญพอที่ทูตสวรรค์บางพวกมีตำแหน่งทำพระราชกิจนี้ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนไม่หยุดนะคะสำคัญขนาดนั้นพระเจ้าได้ทรงเปิดเผยให้กษัตริย์ดาวิดได้จัดเลวี 4,000 คนเป็นกองสรรเสริญ 4,000 คนเป็นนายประตูและอีก 4,000 คนถวายสรรเสริญพระเจ้าด้วยเครื่องดนตรีซึ่งเราได้สรรเสริญไว้ใน1พงศาวดารบทที่24ข้อ5ก็ไม่มีหน้าที่อื่นนอกจากที่จะสรรเสริญร้องเพลงถวายพระเจ้าทุกเช้าแล้วก็ยืนโมทนาแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าเวลาเย็นและเวลาเช้าก็เช่นกันเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่คริสตจักรทั่วไปไม่ได้ใส่ใจสนใจบรรยากาศการนมัสการลืมละเลยไปทำพันธกิจนั้นพันธกิจนี้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญแต่การนมัสการต้องมาก่อนการสรรเสริญจะทำให้คริสตจักรเข้มแข็งจะทำให้คนมากมายได้รับการปลดปล่อยได้รับการเปลี่ยนแปลงได้รับชัยชนะไม่อ่อนแอไม่ถูกโจมตีไม่ถูกไล่ล่าไล่ฆ่าวันนี้ให้ความสำคัญกับการนมัสการแม้ว่าเรายังไม่สมบูรณ์นะแต่เราจะต้องนมัสการจนเราสมบูรณ์นี่แหละจนเรารับการปลดปล่อยรับการเปลี่ยนแปลงการสรรเสริญพระเจ้าคริสตจักรที่ใส่ใจสนใจพี่น้องที่สนใจใส่ใจรักในการนมัสการเราจะเพิ่มพูนมากนะคริสตจักรใดที่ใส่ใจการนมัสการพี่น้องคนใดที่ใส่ใจการนมัสการพระเจ้าจะอวยพรนะพระเจ้าจะอวยพรไม่ว่าจะเป็นประเทศใดๆก็แล้วแต่ที่ใส่ใจสนใจการนมัสการการเข้าโบสถ์การปิดร้านปิดธุรกิจการงานแล้วก็เข้าโบสถ์นมัสการไม่ว่าจะเป็นเกาหลีแอฟริกาคริสตจักรที่ให้ความสำคัญกระตุ้นฝ่ายวิญญาณประชากรของพระเจ้าให้เขาที่จะจุดไฟแห่งการนมัสการเนี่ยนะคะบรรยากาศฟื้นฟูจะเกิดขึ้นเราจะเห็นบรรยากาศที่คนมากมายจะรับพระพรประเทศชาติมากมายจะได้รับพระพรผีก็จะออกไป บรรยากาศของเราก็จะยอดเยี่ยมนะเพราะฉะนั้นก็ขอท้าทายพรุ่งนี้เป็นวันเฉลิมฉลองก็ขอให้ท่านใส่ใจสนใจการนมัสการเราสนใจคำสั่งของพระเจ้าคนที่ไม่อยากมานมัสการเราต้องตรวจสอบเรานะคะว่าผีรบกวนเราไหมไม่ต้องการที่จะให้เรามาเพราะมันจะฆ่าเราไหมเพื่อมันต้องการที่จะจับเราไปทำบาปนั่นเองหรือจะทำให้เราเนี่ยถูกทำลายมันไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นพระเจ้าให้อาวุธมาอย่างดีเพื่อที่จะอวยพรเราอย่าไปต่อต้านการนมัสการอย่าไปเบื่อหน่ายการนมัสการอย่าไปขัดแย้งสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำให้เรานบน้อมถ่อมใจในการที่จะเข้ามาหาพระเจ้าและบรรยากาศคุณจะเปลี่ยนเราต้องใส่ใจเขาเรียกว่าโหมโรงการนมัสการทำไมเราแต่งตัวดีทำไมเราต้องเตรียมอย่างดีนะคะพี่น้องที่มีของประทานอะไรเราจึงเข้ามาแต่เช้าตรู่เพื่อเราจะนมัสการก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะท้าทายให้พรุ่งนี้เป็นวันพิเศษสำหรับประชากรของพระเจ้าให้เราสนใจใส่ใจและพระเจ้าจะประทับอยู่กับท่านพระเจ้าจะไม่ลืมท่านพระเจ้าจะอวยพรท่านแน่นอนขอให้ท่านมาด้วยความเชื่อด้วยความถ่อมใจด้วยท่าทีถวายเกียรติแด่พระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรการนมัสการในวันพรุ่งนี้ด้วยอวยพรเราที่จะไม่ถูกขัดขวางสั่งรื้อถอนทำลายทุกแผนงานของศัตรูให้มันพ่ายแพ้ยับเยินไม่ให้มันขัดขวางการมาไม่ให้มันขัดขวางการนมัสการเพราะว่าพระเจ้าให้ความสำคัญในการนมัสการที่ใดที่นมัสการผีอยู่ไม่ได้การอัศจรรย์หมายสำคัญจะเกิดขึ้นพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างไม่ธรรมดาที่สวรรค์มีการนมัสการเพราะว่าการนมัสการสำคัญและถ้าเราให้ความสำคัญกับการนมัสการเหมือนสวรรค์สวรรค์ก็จะลงมาเหนือชีวิตของเราเรากำลังเคลื่อนสวรรค์ลงมาในชีวิตของเราเรากำลังเคลื่อนพระสิริของพระเจ้าการประทับอยู่ของพระเจ้ามาเหนือชีวิตของเรานั่นเองขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรแต่ละที่แต่ละแห่งชีวิตของเราทุกคนจะกระตือรือร้นหิวกระหายตื่นเต้นกับบรรยากาศการนมัสการขับไล่วิญญาณขัดขวางขับไล่วิญญาณชั่วที่มันขัดขวางการนมัสการทั่วประเทศไทยหรือถอนและทำลายทุกแผนงานของศัตรูปลดปล่อยประชากรของพระเจ้ากระตือรือร้นหิวกระหายในการมานมัสการแล้วเขาจะเข้มแข็งเจริญขึ้นเจริญรุ่งเรืองถวายเกียรติแด่พระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน
เจ้าอวยพร
อาเมน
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 ค่ะ
ค่ะ
พระเจ้าเสริมกำลัง
ผู้เผยพี่น้องทุกท่านอาเมนอาเมน